สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องกองทุน ที เอ็ม บี Eastspring Asia Pacific Property Flexible Fund หรืออาจจะเรียกย่อๆว่า เอ พี พี เอฟ นะครับ Property หรืออสังหาริมทรัพย์นั้นปัจจุบันนี้เป็นกลุ่มของประเภททรัพย์สินที่สำคัญมาก มักจะให้โอกาสทั้งการให้กระแสรายได้จากค่าเช่า รวมทั้งให้โอกาสของการเติบโตของราคาด้วย ทำไมเราถึงสนใจเอเชีย สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น นอกจากกระแสรายได้เราต้องการเติบโตของราคาด้วย ดังนั้น growth หรืออัตราการเติบโตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นอกเหนือจาก จี ดี พี ที่เติบโตนั้น ถ้าเรามองเข้าไปในรายละเอียดเราจะพบว่ารายได้ของประชากรนั้นสูงขึ้น ในอัตราราวๆสองเท่าของภูมิภาคอื่นๆ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา กระแสรายได้ที่สูงขึ้นนี้ทำให้เกิดมีกำลังซื้อจับจ่ายใช้สอยตามอสังหาริมทรัพย์ การที่จะเข้าไปซื้อและเป็นเจ้าของของอสังหาริมทรัพย์ ชิ้นใหม่หรือชิ้นที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้น อีกสิ่งหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากก็คือ urbanization เมื่อประเทศต่างๆพัฒนาขึ้น ประชากรก็จะไปอยู่ในเมืองมากขึ้น และในบางแง่มุมเมืองก็ขยายใหญ่ขึ้นมา ถ้าเราดูในตัวเลขอัตรา urbanization หรือการอยู่ในเมืองของเอเชียนั้นอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ในขณะที่ยุโรปอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และในอเมริกาเหนือนั้นอยู่ที่ในระดับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าเอเชียยังมีโอกาสของการเติบโตในมุมมองของ urbanization อีกมากทีเดียวครับ และในการลงทุนนั้นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องดูด้วยเสมอก็คือเรื่องของความคุ้มค่าของระดับราคา เอเชียแปซิฟิกนั้นยังมีอสังหาริมทรัพย์ที่มีคุณภาพในระดับราคาที่เหมาะสมด้วย พารามิเตอร์แบบหนึ่งที่เราชอบดูก็คือ spread คือส่วนต่างระหว่าง yield ที่เราได้รับจาก REITs เมื่อเทียบกับ yield ที่เราได้รับจากพันธบัตร ซึ่งถ้าหากว่าเราดูในกราฟิกที่จะแสดงต่อไปนี้ เราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สิงคโปร์ หรือฮ่องกง เราจะพบว่า spread นั้นอยู่ในระดับ สามถึงสามเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าเราดูของภูมิภาคอื่นๆนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าถึง สองเปอร์เซ็นต์ เศษเท่านั้นเอง ดังนั้น valuation จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สนับสนุนการลงทุนใน Asia Pacific Property ครับ ท่านที่สนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของเอเชีย สามารถเลือกลงทุนใน ที เอ็ม บี Eastspring Asia Pacific Property Flexible Fund หรือ เอ พี พี เอฟ ได้ ซึ่งมีนโยบายลงทุนในหลักทรัพย์ รวมถึงหุ้นในหมวดอสังหาริมทรัพย์ ที่จดทะเบียนในตลาดเอเชียและแปซิฟิก ผู้ลงทุนก็จะได้ประโยชน์จากกระแสรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอจาก REITs และอัตราการเติบโตที่ดีของ Developers ทำให้การลงทุนนี้มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีจากหลักทรัพย์ทั้งสองหมวดด้วยครับ กองทุนนี้มีระดับความเสี่ยงที่ระดับ เจ็ด นะครับ กองทุนเปิด ที เอ็ม บี Eastspring Asia Pacific Property Flexible Fund จะเปิดขายครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับ ขอบคุณครับ